ธัมโมหเว รักขติ ธัมมจาริง ธรรมแลย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ก็เกิดสุขล้ำเมื่อธรรมะคู่โลกา พระพุทธองค์ตรัสวรสัจวาจา ธรรมย่อมรักษาคุ้มครองผู้ใฝ่ในธรรม
พระวินัยเป็นอายุของพระศาสนา เมื่อพระวินัยยังดำรงอยู่ ศาสนาก็ชื่อว่าดำรงอยู่ ในอนาคตกาล ภิกษุผู้มีความละอายจะรักษาไว้ซึ่งพระศาสนา
กราบอะไรก็ไม่รู้กราบเจดีย์กราบต้นโพอะไรอย่างเงี้ย ไปกราบทำไมงั้นคนอยู่อินเดียมันบรรลุธรรมหมดแล้วมันนอนอยู่ใต้ต้นโพไปเลี้ยงโคเลี้ยงควายนั่นแหละศาสนา พุทธหมดจากอินเดียนี่เท่าอะไรอ่ะมันหมดเพราะอะไรรู้ไหม หมดเพราะไม่มีพระภิกษุ เจดีย์เหลือไหมล่ะสร้างไว้นั่นน่ะเหลือวัดวาอารามใหญ่โตมโหฬาร แต่คนเห็นไหมล่ะคนอินเดียรู้จักศาสนาพุทธไหมล่ะฮะ
ภัยในศาสนาในโยมมีอยู่สองแบบ ภัยภายนอกกับภัยภายใน ภัยภายนอกก็คือภัยจากศาสนาอื่น ที่มารุกรานนะ เช่นมาฆ่าพระมาทำลายวัดวาอารามต่างๆซึ่งก็มีอยู่ในประวัติศาสตร์นะเรื่องนี้ แต่ มันมีภัยมาก่อนหน้านั้นแล้ว คือภัยภายใน ภัยภายในเนี่ยแหละที่บางทีเรามองข้ามมันไป ภัยภายในคืออะไร คือการที่พุทธบริษัทไม่มีความเคารพยำเกรงในพระศาสดาพระธรรมพระสงฆ์ในสิกขาและก็ในสมาธิเนี่ยแหละ คำว่าไม่เคารพในพระศาสดาคืออะไร เมื่อพระองค์ปรินิพพานแล้ว เราก็ยังเป็นผู้ไม่เคารพในพระศาสดาได้อยู่นะ พระเจดีย์เนี่ยถือว่าเป็นตัวแทนของพระศาสดานะ ถ้า บุคคลทำไมเห็นพระเจดีย์อยู่อย่างเงี้ยก็ห่มคลุม นี่หมายถึงพระนะ พูดเสริมให้ฟังเลยแล้วกัน คือเข้าวัดแต่กับเจดีย์เนี่ยเวลาพระเข้าไปลานเจดีย์ ต้องห่มเฉียงบ่าข้างหนึ่งแบบนี้ ไม่ใช่ห่มคลุมนะห่มคลุมปิดไหล่ยังไม่ได้เป็นการไม่เคารพ ไปถ่ายอุจจาระปัสสาวะไปถ่มน้ำลายใส่ลานเจดีย์ ใส่รองเท้าเข้าไปลานเจดีย์ หรือว่าการไม่ไปไหว้พระเจดีย์เลยก็ถือว่าเป็นการไม่เคารพในพระศาสดาเหมือนกันนะ วัดมีเจดีย์อยู่แท้ๆแต่ทั้งปีทั้งชาติไม่เคยไปกราบเลยไม่เคยไปไหว้เลย นี่ก็ถือว่าเป็นผู้ที่ไม่มีความเคารพในพระศาสดาได้ถ้าไม่เคารพในพระธรรมคืออะไร เวลามีการประกาศการฟังธรรมเช่นมีการตีระฆังหรือว่าประกาศเวลาเลยคนที่มีศรัทธาในศาสนาเขาจะโอ้โหขวนขวายนะต้องรีบอาบน้ำจะไปฟังธรรมแล้ว มีใจร่าเริงยินดีในการฟังธรรมใช่ไหมแต่ถ้าเกิดคนไม่มีศรัทธาก็จะอีกแบบนึงนะก็จะไม่สนใจหรอกประกาศก็ประกาศไปไม่อยากฟัง ฟังธรรมะเนี่ยน่าเบื่อมากดูหนังดูละครฟังเพลงดีกว่า หรือว่าอะไรอีกตอนฟังธรรมะอยู่ก็คุยฟุ้งไปเรื่อย ชวนเพื่อนคุยบ้างบ่นไปเรื่อยตามภาษาบ้างเรียกว่าไม่เคารพในธรรมนะ ไม่เรียนโดยเคารพ ถ้าเป็นอาจารย์สอนก็คือไม่สอนโดยเคารพ ความไม่เคารพในพระสงฆ์เป็นยังไง ก็เช่นสมมติพระเถระนั่งอยู่ด้วย อาตมาไม่ขอโอกาสพระเถระก่อนแสดงธรรมไปเลย นี่เรียกว่าไม่เคารพในพระสงฆ์ อยู่ในห้องเดียวกับพระเถระนอนห้องเดียวกันอย่างเงี้ย ไม่ขอโอกาสพระเถระก่อนเปิดหน้าต่างเปิดไฟอะไรแบบเนี้ย ก็เรียกว่าไม่เคารพในพระสงฆ์เหมือนกัน คำว่าพระสงฆ์ในที่นี้เนี่ย ในอรรถกถาอธิบายว่าแม้การไม่เคารพในภิกษุรูปเดียว ก็ชื่อว่าทำความไม่เคารพในพระสงฆ์แล้วนะ ถ้าเกิดทำตรงกันข้ามก็ถือว่าเคารพในพระสงฆ์ เรื่องแบบนี้เนี่ย มันเชื่อมโยงกันนะโยม บุคคลที่ไม่เคารพในพระสงฆ์ ก็ชื่อว่าไม่เคารพในพระศาสดาไม่เคารพในพระธรรมด้วย มันเชื่อมโยงกันแบบนี้ อาตมาใช้สื่อโซเชียลบางทีก็เห็นพวกคอมเมนต์ต่างๆนะ เห็นว่าหลายๆคนเลยเขาเหมือนเขาเสื่อมศรัทธาในพระสงฆ์เขาว่างั้น เพราะอะไรเพราะไปเจอข่าวพระไม่ดี ที่จริงแล้วเนี่ยพระมีแต่แบบนั้นหรือเปล่า ทำไมพระไม่ดีมันเป็นข่าวเยอะแยะเพราะอะไรรู้ไหม เอ้าถ้าพระดีๆก็จะมาทำข่าวทำไมเล่ามันไม่น่าสนใจ เนี่ยพระสวดพระไตรปิฎกนะเนี่ย มีข่าวออกหรือเปล่าวะ ไม่ออกนะคนจะอยากดูทำไมอะเรื่องแบบนี้มันเรื่องดีๆไม่อยากดูหรอกไม่สนุกไปดูข่าวพระทำนู่นทำนี่ที่มันแปลกๆดีกว่าเคารพในสิกขาคือในศีลสมาธิปัญญาตรงนี้จริงๆถ้าอธิบายมันเป็นเรื่องหนึ่งไปเลยนะเคารพในสิกขาเนี่ยเอาแบบนี้ก็ได้ยกแค่ตัวอย่างเรื่องศีลก็ได้ ถ้าเกิดจงใจละเมิดศีล นี่ก็ถือว่าไม่เคารพในสิกขาแล้ว อย่างพระเนี่ยนะจงใจละเมิดพระวินัยถ้าเป็นโยมก็คืออะไร ศีลห้า
ชั่วพึงละหนีห่างพ้นไกล บาปเวรทำไป มนใจมองไม่ระกำสร้างสมความดีมีแต่สุขอันเลิศล้ำประพฤติในธรรมนำไปสู่สุขร่มเย็น